Suckseed เออ
เออใช่ใช่ feel ไม่ต้องต่อเนื่องกันหน่อย
เออ เออเออ
เฮ้ย
เออแต่แบบอ่า
ฮะ
แต่แต่แต่
ก็ ยังไง เฮ้ยมาเก่งกันทำไม
เออก็
แต่ไม่ได้มันห่วยมันไม่ได้ไม่ได้ช่วยเนี่ยอันนี้คืออาการหนึ่งอาการห่วยฮะ
อาการห่วย
หนึ่งอาการห่วยเหรอ
แบบเปิดไมค์แล้วยัง
เมื่อกี้ ใช่
งงงังอยู่เลย
<laughs> ยัง
เก้เก้กัง
อ่
เออ
กัง
ยังไม่
ะ
อ่ะอ่ะยังไงผมเปิดก่อนละกัน
พร้อมอะไรอย่างเงี้ย ครับ
วันนี้ผมมาแทนนั้นหนวดอีกแล้ว สวัสดีครับคุณคุณคุณฟัง
โบธนาก
สวัสดีพี่โป้งสวัสดีพี่เผือกด้วยครับ
ร
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คือต้องไม่ไม่ได้อยากจะมารบกวนผู้ฟังบ่อยๆแต่ว่าจริงๆ
สวัสดีพี่โบด้วย
<laughs>
แล้วสายฉุกเฉินเนี่ยได้โทรมาเมื่อคืน
เฮ้ย เฮ้ย เหรอฮะ
ครับ
นะฮะบอกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆน้าเน็กเนี่ยติดภารกิจช่วยชาติอยู่
ใช่ใช่ใช่เป็น
เออแต่
นะฮะ
ภารกิจเพื่อชาติ
เป็น ชาติญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เป็นชาตินู้นเป็น
ผมอ่าอ่า
ชาติญี่ปุ่น
ชาตินู้น
ชาตินู้น
เพราะว่าเขามีความผูกพันเยอะ
คือ อืมครับแกไปมาอาทิตย์กว่าๆเองเนาะ
อืมใช่ โอ้
ผูกพันกับคนที่อยู่
let uh and now everybody my audience I are really proudly to present
ครับ What Oh Oh my god
uh uh
Oh Oh
uh Guru Master from Italia
Oh my
Garion Seno
Yeah
โอ้โหมีกาลิยองเซโนมาด้วยนะครับ
สสวัสดีครับ
เอ้
โอ้
ตัวจริงตัวจริงตัวจริงเสียง
ยกลับมาแล้ว
ครับ
จริง
สสสวัสดีพี่ปองพี่เผือกแล้วพี่โบ
อ่า
ครับครับ
อ่าครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดี
แล้วก็
สวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ฟังอ่าสามแยกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีสวัสดี
นะครับก็อยากจะอ้าวเสิร์ฟเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กระยองเซโน่เลยฮะเป็นบิ๊กโคล่านะครับอร่อยมากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีนนะครับ
ครับครับ โอ้โห
โอ้
ครับผมก็เรียกว่า
เปิด
very yummy and
โซซ่า
โอ้
yeah
yeah yeah
อร่อยมากของเขาดีมากๆครับ
โอ
โอ้โ
โอ้โห
้
กะลียังมา
thank you
ห
รู้งาน
thank you thank you
นะครับโอ้ยอย่าเลียให้อย่าเลียใช้ดูดฮะ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อผมขอโทษผมนั่งแทะขวดอยู่ครับตอน
โอ้
โอ้
นี้
โหนี่เนี่ยกินจริงจังไงนี่กิน
เอาละครับวัน
ครับครับครับ
จริงจัง
วันวันนี้ก็
ครับ
น้องๆทาง Facebook นะฮะ
อืมอืม
สแลชสามแยกนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เข้ามานะครับทักว่าเฮ้ยพี่โบมานะ
ผม
เออ
ครับเดี๋ยวคงมีคำทักทายสำหรับการิยองเซโนด้วยนะครับ
ใช่
ครับผม
การิยองเซโนนะครับ
เมื่อกี้มีคนถามแล้วว่าน้ำไม่มากันหรือยังมาไหม
การิ
อ่
อ่า
ยังมาการิยังมา
า
เนี่ยเนี่ยคนทักเข้ามาแล้ว
แล้วก็ติดตามได้ทางหลายช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ครับผม
ศูนย์ สอง หก ห้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์นะครับพูดคุยประเด็นกันและ สี่ แปด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้านะครับสำหรับเรื่องราวของ
ครับผม
เอส เอ็ม เอส นะครับ
ครับและสำหรับชั่วโมงแรกีฮะ
แล้วนี้ม อูด
ครับวันนี้
อูด อูดแคม
อูดฮะ
โอ้โห
ใช่
อ๋อ
อูดเดอะแคม
อุดเดอะแคม
อูดเดอะแคม
ใช่คอย
เออ
อ๋อ
คอยส่องพวกเราอยู่นะฮะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปลง YouTube นะครับ
ครับนี่
แล้วก็มีเว็บแคมใหม่แล้วซึ่งไม่ติดติดดับดับแล้ว
ไม่ละฮะ
ไม่ได้ติดลำดับแล้วฮะ
กล้องใหม่กิ๊บเลยครับพี่ป้อง
ครับ
ไม่กิฟโหภาพนี่ชัดแจ่มเลยฮะ
อ๋อ เห็นบอกว่าที่ติดนี่ไม่ได้ว่าเพราะอันนี้เสียเพราะว่าพี่ชอต้องการมอนิเตอร์ดูดีเจ
เพราะอะไรฮะ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับผม
ครับ
ผมกับคุณเชาเชาและเอ่อ จะไปเผา
ครับ
สถานสำนักงานของฟูจิโกะแล้วครับ
เผา อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่า
สามารถดูแล้วลิงก์บนมือถือนายได้ด้วย
เฮ้ยจะยิงป่ะป่ะ
กดแป๊บแป๊บแป๊บ
คือไม่ต้องเฝ้าหน้าจอคอมแล้วเหรอเนี่ยจริงว่า
ไม่ต้องเฝ้า
หรือเอางี้เรา
โอ้มันมัน
น่ากลัวมาก
เราต้องแกล้งเอาหยดน้ำไปหยอดตรงหูโทรศัพท์นายดีกว่านะฮะให้มันพังไปเรื่อย
เออ เออเออเออหรือ
เออ
โอ้ยอย่าอย่าให้ถึง
หรือ
ๆอืม
ขนาดนั้นเลยครับ แค่ดึงสายออกก็ดูอะไรไม่ได้แล้วครับ
เออเออเออ
<laughs> จริงจริง
เออว่ะ
เออไอ้กะยองมัน
ครับ
เออ
ฉลาด
ผม
นี่แหละคนคนเรียนทางยุโรปมาเนี่ยมันจะเรียนสูงใช
จะฉลาดนะ
อ๋อ
่
เออ
เรื่องสติปัญญาอะไร
เออคนยุโรป
เอาละครับวันนี้ก็สามแยกปากหวานนะครับเดี๋ยวเราจะมีน้องๆนะฮะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
มันจะมา ครับ
suckseed ห่วยขั้นเทพนะครับ
ครับ
ครับผม
มาคุยมาสัมกันด้วย
เมื่อ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสื้อ suckseed ซึ่งหล่อมากแจกแจก
อืม
เน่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 ใครที่เข้ามาดูกล้องนี่ฮะ
ด้วย อ่ะดูดูทางแคมนะครับ
แจกทุกสายเลยเหรอฮะ
ครับให้ให้ให้ก้มดูตรงแคมนะฮะแคมเมล่าเนี่ยนะฮะผม
เออแคเมล่าครับ
เออ
โชว์ผมโชว์นี่อยู่โชว์เสื้ออยู่
ผม อ่า
เออเสื้อ
แน่
อ่า
suckseed
เบอร์สิบเจ็ดด้วยแน่
นี่สิบเจ็ดมาร์ชเลย
ของแท้ครับไซส์ M นะ
แต่ได้ทุกสายนะวันนี้โทรเข้ามานะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอ่อถามกะยองเซโนหน่อยมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความห่วยมาไหมฮะ
ครับ เออเออเออ
ความความห่วยที่เคยเจอมาเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมผมเคยเจอมาเรื่องหนึ่งครับ
ครับครับ
คือเวลาผมอยู่ที่นี่เวลาเนี่ยจะคือเวลากลางคืน
ครับ
ที่ที่ที่บ้านผมจะเป็นกลางวัน
ฮะ อ๋อ
อ๋อมันจะไม่ไม่
มันช้าเร็ว
ผม
ชิน
ไม่เท่ากัน
เรื่องเรื่องห่วยเรื่องหนึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมยามเมืองไทยชอบหลับจังเลยครับ
อ๋อ
<laughs> ที่นูนที่นูนเป็นไหม
ที่นู่นที่นู่นหลับหลับหลับเหมือนกันแต่คือคือที่นี่หลับแบบหลับลึกเลยเอา
ก็ยัง อ๋อ
อ๋อ
คือหลับจริงจังเลย
อ๋อ
ขนาดว่าขนาดว่าเออเรายามนั่งอยู่บนเก้าอี้เรา
ครับ
ครับ
ขโมยเก้าอี้ของเขาเขายังสตาฟไว้อยู่ท่านั้น
อ่า
ก็ยังหลับอยู่ครับ
คือยังยองยองอยู่
ยังหลับอยู่ยอง
ใช่ครับ
โอ้โ
ยองหลับอยู่
โอ้นั่งหลับโดยที่ไม่มีเก้าอี้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ห โอ
ใช่ฮะ
ฮะ
อืมใช่มันขนา
โอ้
้
ดนั้นเลยแล้วก็ยังมีอีกนะครับ
ยัง
ครับ
ครับ
ไงครับ
คือเวลาผมไปจอดรถเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
จอดรถเสร็จเอ๊ะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมีมนุษย์ไฟฉาย
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อ
มนุษย์ไฟฉายเนี่ยวิ่งเข้ามา
ครับ
วิ่งเสร็จปุ๊บบอกว่าสองร้อย
อ่
ครับ
อ๋
า
โอ
อ
คือผมก็เลยง้งว่าฟุตบาทของมึงเหรอ
อ๋อ
เป็นการเก็บค่าที่ให้ใครใช่ไหมครับการกระ
อ
ใช่ใช่ครับ
ยอง
๋อคือที่ที่มิ
แล้วพอ
อ๋อ
ลานไม่มีแบบนี้อืม
ไม่มีแล้วพอพอมาถึงปุ๊บทำไมคนที่เก็บสองร้อยหายไปแล้ว
อืม ครับ
อืม
ปล่อยให้รถจอดเหงาอยู่คันเดียวเลย
อ่า
อืม
เขาไม่ใช่
<laughs>
ไม่
เจ้าของที่กระยัง
อ๋อเขาไม่
เออ กระยองเขา
อ๋อ
ครับ
ผมว่าเรื่องเรื่องพวกนี้ห่วยนะครับ
เด็ก อ่
อ
ห่วย
อืมเรื่องวันนี้ห่ว
า
ืมต้องต้องจัดการนู่นอันนี้เป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่มอง
ยนะครับ อืม ใช่
อืม
เข้ามาในเมืองไทย
ของผมอยู่อยู่บ้านนี้เมืองนี้มานานนะครับก็ยัง
ครับครับ
ครับผม
มีความรู้สึกว่าเอ่อไอการที่เราจะเอ่อขับรถไปทางซ้ายเพื่อหักขวาขึ้นสะพานเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็ยังคงเห็นอยู่ตลอดเวลา
อืม
โอ้มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นความห่วยที่ได้เจอแต่เร็วๆนี้ทางหน้าจอทีวีนะครับ
ความห่วยความห่วย
ครับผม
อืมอืม
ก็มีงานบวชหน้างานหนึ่งนะฮะมีต้นเสียงโห่มาเลย
ครับ
ฮะ
อืมอืม
โห่
เฮ้ยโหครับ
มันไม่มีฮิ้วมา
อ้าวอ้าวปกติต้อง
อ้าว
แต่เป็นเสียงนี้
มีรับเนี่ยเออ
หัวพ่องเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้าเหรอจริงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออันนั้นอันนั้นในในใน
อ่
น่าใช่ฮะ
สภาครับ
เหรอฮะ
ลักษณะไม่ใช่งานบวชนะฮะ
ผมผมเพิ่งดูมาผม
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ตอนแรกผมได้ยินโหมนึกงานบวช
ครับครับ
โหครับ
อ๋อ บวชบวชกันแถวนี้เอง
ผมก็นึกว่าเป็นการรอคุณพ่อมาตัดผมไฟนะครับ
ครับครับอ๋อ
อ๋อ
ฮะฮะ
ฮะ
ผมผม
ใช่โหหาพ่อ
เรียกไปกัน
นั่งดูนั่งดูอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ
อ๋อนั่งดูอยู่ด้วย
นั่งดูอยู่ด้วยยังมียังมีดอกหลังอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ
อ๋อ เอาไม่
มีดอกหลังอีก
มีดอกหลังอีกอันหนึ่งด้วยครับ
อ่าดอกหลังว่าไงฮะ
เออไม่ไม่ดีครับไม่ดีครับ
ดอกหลังคุณกะยังฟังออกด้วยฮะ
เออให้ให้เออภาษามือที่เขาอยู่ข้างล่างช่อง
อ๋อ
อ๋
สี่เหลี่ยมเล็กๆครับ
อ๋
อ
ผมเป็นคน
อ๋อ
อ
เรียนภาษามือมาครับ
อ๋
ใช่เพราะว่าอันนี้
อ๋อเข้าใจ
อ
เขาสามารถสื่อสารได้ทั่วโลกกับภาษามือ
อ๋อด้วยภาษามือ
อืมอืมอืมครับครับ
ใช่สามารถบอกรักผู้หญิงได้ทั่วโลกเลย
อ๋อ
อ๋อ love you
นี่ อย่างนี้เออ
อ่า
love you
love you love you
อ่าอ่าอ่า
นะครับ love you
กะลิยองนี้ไม่
ครับ
แล้วบางทีถ้ารักมากนี่
ธรรมดา
อ่าอ่า
กระดิกนิ้วสองนิ้วนี้
อ๋อเรียกแล้ว
อ๋ออย่างนี้ได้เลย
อ่าเรียกเรียกอย่างนี้
แล้วมือไม่แล้วแล้วมือแล้วมือถ้ารักมากๆอย่างเงี้
อ๋อ
รักมาก
ยฮะรัก
เลอะมือเลยฮะ
ๆ
สุดๆเอ้ย
เดี๋ยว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 
อ๋อคือสะบัดจนเหงื่อมันออกมือเออเหงื่อมันเออ
มันคือกวักเยอะไง
อย่างนี้เลยฮะ
เออ
เอ้ย
กวักเยอะกวัก
อ๋อ
เอ่อขอให้ตั้งตั้งขึ้นดีกว่าครับอย่า
อ๋อ
อ่า
อย่าอย่าคว่ำลงถ้าคว่ำลงมัน
อ๋อ ยังไงดีกว่า
เออ
แหมวันนี้เล่นกล้อง
นะครับ
เพราะถ้า
กันใหญ่เลยนะ
เล่นกล้องมีกล้องอ่ะถ้า
เล่นกล้องกันใหญ่
ครับผม
ถ้าคว่ำลงไปอีกหนึ่งความหมาย
ครับ
ครับครับ
นะครับเออ
ผมอ่ะก็เป็นภาษามือ
เออ เอาวันนี้ชั่วโมงแรกโทรมาแชร์ความห่วยกันหน่อยนะประเด็นของเราวันนี้สั้นๆได้ใจความเลยโชว์ห่วย
อืม ครับ
ครับผม
นี่เขาบอกว่าโหวตให้กับมุกโหหาพ่องฮะ
อ๋อ
ครับ
คือจริงๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องของน้องเคโงะด้วย
เอาละ ครับ ครับเอ้ย
อู
ซึ่งก็เป็นค้วามสัมพันธ์ของ
ทำไม
อ๋อ
อืม
เอ่อ
พ่อลูกที่ห่าง
อืม
พ่อลูกที่ห่าง
หายกันไป
ใช
หายกันไป่
ใช่ใช่
ครับผม
นะครับ
เพราะว่าพอเคเคโงะก็กลัวพ่อที่อยู่ทางญี่ปุ่นจะได้รับ
อ่า
ใช่เพราะอย่าง
อันตราย
ครับ
แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนี่เคโงะก็ร้องห่มร้องไห้เลยกลัว
ครับ
อ่า
กลัวพ่อ
อ๋อ
เป็นห่วง
ใช
อืม่
อ่า
อืมก็คือ
ก็คนก็ถามด้วยความแบบห่วงใยร้องหา
คิดถึง อ่า ครับผมว่า
เอ
พ่อเหรอ
อ๋อ
ครับ
อ
อ๋อนี่ต้องอืมเขาต้องห่วงใยมากเลยนะฮะครับ
เขาห่วงใย
ทางแล้ว
ผม
ทางรัฐบาลไทยก็ห่วงด้วยช่วงนั้น
เออเออ
ห่วงห่วง
ก็ช่วยกันถาม
เออ โอ
ห่วง
เออเออ้
ผู้ผู้
แล้วหลัง
เออ
หลักผู้ใหญ่เป็นห่วงเยอะ
หลัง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 
ครับ
โหดใหญ่เลย
อ๋อนี่เออคุณคุณกาลิยองครับคุณคุณกาลิยอง
ครับครับครับผม
เออมีคนถามว่าคุณกาลิยองเนี่ยมีชื่อย่อไหม
มีชื่อย่อไหมเพราะ
อ๋อ
เพราะว่าเออชื่อยาวแล้วเขาเรียกไม่ถูก
ว่าชื่อยาวไป
อ่าก็สั้นๆที่ที่นูนเรียกกันนะครับกะหรี่ครับ
ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อในกาลีนะ
กาลี
อ่าในกาลี
อ๋อ
การีนการีน
กาลี การิน
อ๋อกา
อ๋อกา
การิน
รีน
กา
ริ
อ่า
รีน
น
การิน
โอ้ย
อ๋อ
การิน
ใจให้
การีนการีนครับกา
เออเรียกเรียก
อ๋อการีน
รีน
การินการิน
นะเรียกเรียกคุณเรียกคุณกาลิยอง
การีน
ผมว่า
ว่าการีนได้
ผมว่าเรียกชื่อเขายาวๆจะเป็นมงคลปากมากกว่า
อืม
ครับครับครับ
<laughs> โอ
เอาละครับ
้
เออ
เอามามามาที่มาที่คุณเผือกคุณเผือกคุณเผือกมี
ครับ
ครับผม
อะไรเกี่ยวกับความห่วยไหมฮะความห่วย
ความห่วยเนี่ยผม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 มองถึงการปฏิบัติหน้าที่ของของเจ้า
เออ
อืม
หน้าที่
ครับผม
บางหน่วยงานนะของของเมืองไทย
อ่า
เช่น
ตามแยกเนี่ยผมจะเห็นนะ
ครับ
รถติดติดเลยเนี่ยแกไม่ทำอะไรแกยืนอย่างนี้อย่างเดียวเลยแก
อืม ยืนตะเบ้อย่าง
อ่า
ยืนตะเบะอย่างเดียว
เดียว คือรอนายหรืออะไรฮะ
ไม่
ผมเนี่ยถึงกับทนไม่ไหวนะเห็นเห็นสภาพการจราจรมัน
เออ
อืมอืมอืม
ปิด ผมก็เปิดจกลง
อืมอืม
ครับผม
ทำอะไรหน่อยได้ไหมครับ
อ
อ่า
รถติดขนาดนี้
๋อ
อ่า
แกยืนตะเบะผม
ก็
แกก็
นิ่ง
ไม่พูดไม่ทัก
ไม่พูดไม่
ไม่พูดไม่คุยเลย
อ้าว
พูดไม่พูด
อ
โอ้โหการปฏิ
ไอ้
ืม
บัติหน้าที่
สักสองสามเดือนที่แล้วผมเคยเปิดดูไอ้
ฮะ
เออ
ไอ้ตัวนั้นยิ่งหนักไอ้ตัวนั้น
ฮะฮะ
เออ
ไม่ไม่ยิ้มด้วยไม่
อืม
เออ
ยิ้มด้วย
อืม
ไอ้ที่มาตอนหลังนี่เริ่มยิ้มนะ
อ่า
อ่าพอผมคอมเมนต์
อ๋อดีขึ้น
อ๋ออ๋อ
ไปเออยิ้มยิ้มบ้าง
พัฒนา
อ๋อ
สิคนขับรถเริ่มมีบ้างเริ่มมี
อืม
อ๋อ
บ้างอืมแต่ผมว่าเขาน่าจะ
อืม เจอทุกแยกเลยไหม
เออ
เกือบทุกแยกนะ
หน้าหน้าคล้ายกันไหมฮะ
คล้ายนะฮะ
เหรอฮะ
เออเออ
คล้ายนะฮะ
อ
ตำรวจืไทยนี่จะหน้าหน้าเขาจะ
ม
ผมว่า
คล้ายๆกัน
อ่าไม่น่าใช่
เมาไหมฮะตอนนั้นคุณ
อ่า
เมาเหมือนกันนะฮะเมาเหมือนกัน
เออ ใช่แล้วแหละ ยังจัดเฉย
เอาล่ะ
เออ
ก็ไม่เห็นว่าแกไม่ทำอะไรเลย
อันนั้นมันหุ่นของคนตำรวจ
หรือจริงๆแล้วคนที่เอามาตั้งเนี่ยแหละคนนั้นน่าจะน่าจะ
คนที่ไปคุยกับแกดีกว่า
ห่วย
คือคนตั้งคนตั้งเขาไม่เท่าไหร่
เออ
ลา
เขาเขาเอา
เออ
ละ
ไว้หลอกได้เ
เออ
อ๋อไอ
หมือนนกกาเราคือนก
อ่าอ่าอ่า
เออ
กา
อ่า
เวลา
ส่วนไอคนที่เชื่อเนี่ยสิ
ถูก
มีไหมผมว่ามันมีคนที่เชื่อไหม
มีเห็นไกลๆผมว่ามีรถมีสะบัดเหมือนกันนะกึ๊บ
แรกๆผมมีเบรกอ่ะ
อ่าต้องมีแรกๆมันไกลๆ
ลาละใช่เออผมว่าไอ
เออ
มันดูเหมือน
ตัวนี้แหละห่วยนะเออ
เนอ
แรกมันไกลมันดูเหมือนเหมือน
เออ
นะฮะ
กัน
อ่ะโอเควัน
นะครับ
เออ
นี้ก็เป็นความห่วยนะที่ส่งกันมานะครับ
กะกะลียองเหมือนจะยิงอะไรเล็งๆมามองลอดแว่นมา
อ๋อไม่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 มีครับ
กระยองมีอะไรคอมเมนต์ไหมฮะกับการ
เออมีอะไรคอมเมนต์ไหม
กะหรี่มีไหม
คุยกับ คุยกับหุ่น
เออ
กะรินมีไหม
อ๋อเรื่องเรื่องของจาเฉย
จ่าเชย
อ่า
สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
งานด้วยว่ามาจากซัพพลายเออร์ไหนนะฮะ
ใช่ใช่
หลังๆมีมีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
มาลง อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
อ่าติดติดด้านล่างติดด้านล่างติดด้านล่าง
มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับครับผมหลังๆสปอนเซอร์มา
โอ
อ๋อเป็นรุ่นรุ่น้แล้วแต่รุ่นอ๋
แล้ว
คือเป็น
ใช่ครับ
อ
เรื่องของการสนับสนุนการทำความดีนะครับ
ครับครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวมาที่สายของเราดีกว่านะฮะ
เออ ครับ
สวัสดีครับแนตตี้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
คร
ดีครัับเย้
บ
อ่าก็ต้อนรับน้องแนตตี้นะ
มามาดูว่านัตตี้จะห่วยพอหรือเปล่าคนนี้คนที่ห่วยที่สุดจะได้รับเสื้อจาก suckseed นะ
อืม
อ่าไม่ได้แจกทุกสายเหรอ
มาทุกสายเลยเหรอทุก
พี่เผือก
จัดทุกสายครับผม
สายเลยเหรอ
จัดทุกสายเลย
ให้ต้องให้
โอ้ยโอเคโอเคเราทุ่มขนาดนั้นเอามา
จัดทุกสายนัตตี้ได้ไปแล้วแหละแบบนี้
อ่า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 
เออเออ
นะครับผม
นัตตี้มีอะไรวันนี้
ก็แค่เรียนจบเกรดไม่ดีไม่มีงานทำแค่นี้เขาเรียกว่าห่วยไหมอ่ะ
อ๋
อืม
เรียนจบเกรดไม่ดีไม่มีงานทำ
อ เออ อืม
เรียนจบถือว่าโอเคไม่ห่วยละ
อ่า
เกรดไม่ดีผมว่าก็ก็ไม่น่าห่วยนะ
เออจบมาได้แหละสุดท้าย
ไม่มีงานทำตอนนี้เนตตี้อายุเท่าไหร่
อ่า
อ่ะยี่ยี่ยี่สิบสอง
โว้
โอ้ย
เพิ่งเริ่มหางาน
อื
เออไม่
ม
เออ
ไม่ห่วยหรอกไม่ห่วยหรอกมั้ง
อาจจะแบบหางานที่ไม่ตรงแบบกับความสามารถของตัวเองหรือเปล่า
อ๋อแล้วที่
อืม
เออ
แล้วที่จบอะไร
อ่ะจบเคมี
โอ้ย
โอ้
จบเคมี
ไม่ห่วยแล้ว
อ
เออ
คนที่เข้าใจเรื่องของสูตรเคมีได้นี่คนคนพันนั้นไม่ห่วยแล้ว
ืม เหรอฮะ
ผมเรียนมาอยู่สามปีฮะ
เข้าใจไหมฮะ
อืม
ผมรู้แค่ว่า เอช ทู โอ เท่ากับน้ำครับผม
อืม
เดี๋ยว
ไม่เคยรู้มากกว่านี้
ผม ผมผมเรียนสีคำนวณผมยังรู้เลยบ้า
ไม่รู้เรื่องเลยเคมีไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเลยเอาแล้วเราไป
เออ
ไม่
สมัครงานอะไรบ้างนะเต้
ก็ก็สมัครบ้างแล้วแต่เขาไม่เห็นจะเรียกเลย
อืมเออสมัครอะไรอ่ะ
สมัครไปนานหรือยังนะครับ
ก็ก็แบบ ตามพวกแลบอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
แต่ที่รู้ที่หนูเรียนมาพวกวิชาภาคหนูได้ไม่เคยเกินสองเลยนะ
ม
เหรอฮะ
อืม
อืมอ๋อช่วงอืมอืม
แล้ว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 จริงๆแล้วเราเราทำอ่าสารเคมีได้หลายตัวไหมสกัดได้หลายตัวไหม
อืมอืม
ไม่กัดเนาะก็ทำตามที่อาจารย์เขาสอน
อ๋
อืม
นั่นแหละ
อ
อืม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 
เราอาจจะต้องมีการพลิกแพลงแล้วล่ะ
อ๋อคือใช้
อืม
เออ
เคยพลิกแพลง
ใช้ทักษะในด้านอื่นอย่าง
เออ
เออ
เช่นอย่างเช่นในแลบเขาเต็มในแลบ
แลบบึ้ม
ถ้าแลบไม่ละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากทางขุนสาวาแดง
ไม่รับ แลบไม่รับ
อ๋อ
ให้
โห
อันนั้นคือส
เกรดเอเกรดเอ
สกัด สกัดจากยางเลย
สกัดแป้งมัน
สกัดจากรู
โอ้โห
โว้ยไม่ใช่
อืม
นี่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าตามแลบต่างๆไม่รับตอนนี้มีมีแนะนำเหมือนกันนะตี้
อืม อะไรฮะ
ตรงแถวแถวจังหวัดมิยางิอ่ะ
ทำไมอะ
ที่ที่ญี่ปุ่นช่วงนี้กำลังรับเยอะเลยแปะ
แลบเขาหาอะไรฮะ
โอ้โหเขาต้องการนักวิทยาศาสตร์พอดี
ช่วงนั้นเขาเคมีเขารั่วอยู่แถวนู้น
อ๋อ
แล้วมันกัมมันตภาพรังสี
โอ้
ครับผม
อย่าไปเลยลำบากเหลือเกิน
เดี๋ยวนะติ
เออ
ไหวไหมนัตตี้เพื่อชาติ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เ
เอ
มั้ง
ออก็อยู่
อ
อ้าวดูดิอย่างอย่างนั้นเน็กยังเอ่อทำเพื่อชาติเลยนะฮะ
ห่วยแถวนี้แหละ เออ เออ
ครับผม
หนูกลับมาก็คงมีธงปิดด้วยมั้ง
สี่จุด เออ
อ๋อ
โอ้ย
คงไม่ติดมาคงคุมร่างนัตตี้กลับมาเลยแหละ
เออเออ
วางมาเลย
เอออ่ะถือว่าห่วยไหมแปะสำหรับคนที่เรียนจบแล้วยังไม่มีงานทำอายุยี่สิบสอง
อืม
แต่ผมว่าไม่ห่วยหรอกมันก็
เนาะ
อืม
ต้องค่อยๆหากันต่อไปเออเดี๋ยวเขาก็เรียกเดี๋ยวเขา
อืม
อืม
ใช
ก็เรียกนะ
่
นะ
ค่ะ
นะ
ครับสู้ๆต่อไปแล้วกันนะนัต
เออ
เออเออ
ตี้
ขอบคุณนัตตี้นะ
โอเค
เอ
ครับครับ
ค่ะ
อ